โอ๊ยหนูหิวจังเลย เมนทอสกับโค้กนี่มันสุดยอด หนูน้อยกำลังร้องไห้ปู่อยู่นี่แล้ว ฉันรักมันฝรั่งทอดกรอบโอ้ดูเหมือนน้องสาวกำลังมีปัญหา พิซซ่าคือความภาคภูมิใจของฉัน เชฟจะจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นน้องสาว หนูหิว เข้าใจแล้ว งั้นมาเริ่ม challenge ทำอาหารกันเลย เธออยากให้เราทำอะไร หนูอยากกินไข่ดาว ไม่มีปัญหา นี่ไงไข่ high five เชฟ ฉันขอไข่ต่างหาก ก็ได้เอาไปสิ เดี๋ยวหนูหยิบฟองใหม่ หนูมีเต็มตะกร้าเลย ไม่มีอะไรง่ายกับการทำไข่ดาวแล้ว หนูรักน้องสาวมาก เพราะงั้นจะทำเป็นรูปหัวใจนะ หวังว่าเขาจะชอบล่ะ มันมีหลายรูปเลย ในที่สุดฉันก็ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้มันสดใสมาก
Okay.
จากนั้นก็มาจัดที่จาน เหมือนทุ่งดอกไม้ที่กำลังบานอย่างสวยงาม และตรงกลางก็เป็นหัวใจ ทันทาน เป็นไงล่ะ คุณปู่คิดว่าไงคะ สวยงาม หลานเก่งมาก ขอบคุณค่ะ และเชฟล่ะ เป็นคำถามที่ดีนะ ก่อนอื่นต้องต้มไข่ แล้วก็จับเวลาด้วยจะได้ไข่ที่สมบูรณ์แบบเอาออกมาได้ แต่ยังไม่หมดนะ เพื่อทำให้จานนี้เสร็จ เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ทุบด้วยค้อน ใช่แล้วแรงกว่านี้ แม่จ๋า นี่แหละที่ฉันต้องการ ยิ่งละเอียดก็ยิ่งดี ตัดด้านบนของไข่ออก แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้ง เพิ่มสีเขียวอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว และเพื่อทำให้ผลงานของฉันสมบูรณ์แบบ ใส่ซอสลงไปด้วย พิเศษมาก วอลล่า
What?
หนูคิดว่ามันมากเกินไป เอาล่ะมาดูกันว่าเรามีอะไรตะกร้าบ้าง โอ้โห ไข่นกกระทาฉลาดหลักแหลม มันสวยมากแต่ว่าเล็กเกินไป ไอเดีย ปู่สามารถเพิ่มขนาดของมันได้อุปกรณ์พิเศษของปู่ เฮ้ย มันได้ผล ต้องอย่างนี้สิ ไข่ใบนี้ต้องทำให้หลานของปู่เอ็มแน่นอน เราต้องปอกเปลือกมัน มีดของปู่อยู่นี่แล้ว เอ๊ะอะไรกัน ทำไมเปลือกไข่ไม่แตกอะมีดมันเล็กเกินไป ใช้เลื่อยไฟฟ้าดีกว่า ต้องอย่างนี้สิ เร็วเข้า แตกซะแล้ว มันได้ผล เทไข่ลงไปในกระทะ แล้วมาทำสุดยอดเบอร์เกอร์กันเลย เริ่มจากซอสมะเขือเทศ ปู่ไม่เคยเคี่ยวกับหลานสาวอยู่แล้ว ต่อไปเป็นสลัดที่ยอดเยี่ยม ใส่ลงไป เนื้อบดดูสดมาก มาดูกันว่ามันน่ากินแค่ไหน มันจะเป็นเนื้อทอดสมบูรณ์แบบสับเบอร์เกอร์ เพิ่มชีสสักหน่อย แล้วเล่นเยอะๆเลย และแน่นอนเราจะไม่ลืมมะเขือเทศด้วย อยากดูมายากลไหม ปู่ทำอะไรได้ด้วยเนอะใส่ลงไปในเบอร์เกอร์เลย แตงกวาดองแสนอร่อย ปู่เก็บไว้สำหรับโอกาสแบบนี้โดยเฉพาะ อร่อยมากๆ สวยงามปู่คิดว่าพอได้แล้ว มาดูกัน ระหว่างทำอาหารก็อิ่มแล้วล่ะ สิ่งสำคัญคืออย่าลืมใส่ไข่หรือว่าไข่ดาวสวยๆของเรา แล้วก็ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้น คุณปู่อัจฉริยะ ขอบคุณจันหลันละ หนูเราไม่ไหวแล้วอยากเห็นอาหารของทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ คุณปู่ทำเบอร์เกอร์ชิ้นโตหนูตัดสินใจแล้วเริ่มจากชิ้นนี้แหละ อร่อยจังเลย ทุกคนชอบแตงกวาดองมาลองกันว่าเป็นยังไง สุดยอด หนูรักเบอร์เกอร์ชิ้นนี้นะ แล้วนี่คืออะไรอะ ดอกแครอทเหรอหนักขยงหนูเกลียดผัก ขอโทษนะพี่สาวแต่หนูจะไม่กินมัน แล้วนี่คืออะไร กุ้ง ไม่ชอบอีกแล้ว โอ้ไข่ต้มงั้นเหรอไม่สุกด้วย ไม่ใช่ที่หนูต้องการสักนิด หนูจะไม่ลองมันเหมือนกัน หนูพอใจกับเบอร์เกอร์ที่ปู่ทำนะ คุณปู่ชนะ โอ้เย่ปู่ดีใจจังเลย ขอบใจนะหลานรัก ปู่ชอบการทดลอง ว่าเสร็จแล้วเหรอเด็กน้อย จานต่อไปก็คือคัพเค้ก แล้วก็เป็นสายรุ้งด้วยนะ ปู่พร้อมทำหน้าที่แล้ว ไปทำงานกันเลยเพื่อนๆ โอ้ปู่เห็นสีรุ้ง เป็นการเริ่มต้นที่ดี ปู่จะทำคัพเค้ก7 ชิ้นพร้อมกัน มี7 สีเหมือนสายรุ้ง ก็กูปู่เป็นอัจฉริยะบ้าคลั่ง ฮะตลกจังเลยค่ะคุณปู่หามาก เยลลี่ลูกตาจะเป็นวัตถุดิบหลัก ทุกอย่างต้องแม่นยำและก็เป๊ะมาก ส่วนผสมของเจลลี่ของปู่พร้อมแล้ว ที่จะสร้างคัพเค้กสุดเจ๋งได้ มันต้องออกมาสุดยอดมาก ต่อไปสิ่งต้องทำก็คือเอาไปแช่ในตู้เย็น และที่สำคัญคืออย่าทำให้เจลลี่หกลงพื้นนะ ดีมาก ใส่ไว้ในตู้เย็นได้ สุดยอด การรอคอยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อจริงๆ มันทำให้ปู่แทบบ้า ปลุกปู่ด้วยนะเมื่อมันเสร็จแล้ว ชายแก่พูดถูกนะ การรอคอยไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ฉันจะเอาคัพเค้กในเตาอบ และตั้งเวลาไว้จะได้ไม่ไหม้ เออเย่ได้เวลาออกมาแล้ว อ๋อไม่กลิ่นที่หอมน่ากินมาก กลิ่นหอมหวานจังเลยน่ากิน เสียใจด้วยนะแต่นี่ไม่ใช่สำหรับหนูน้อย เอาก็ได้หนูไม่ครบโอ้โห อะไรกันเนี่ย เชฟมีคัพเค้กตั้งหลายชิ้นนะพิเศษไปเลย ขอบคุณนะ แต่มันยังไม่พร้อม ได้เวลาทาครีมแล้วล่ะ ฉันจะทาคัพเค้กทั้งหมดนั้นเป็นสายรุ้ง แล้วมันจะเป็นขนมที่สวยงาม ฉันอยากทำให้หนูน้อยทึ่งไปเลย ฉันคิดว่ามันสวยงามมาก โอ้ แล้วคัพเค้กของปู่ล่ะ ตาเล็กๆแข็งหรือยังนะ ปู่อยู่นี่แล้ว เจ๋งเยี่ยมไปเลย ว้าว โอ้โห อย่าเพิ่งอ้าปากหลานปู่ ตอนนี้ปู่จะโชว์สุดยอดของจริงให้ดู เอาส่วนผสมทั้งสองมาผสมกัน มันจะเกิดปฏิกิริยาที่น่าทึ่ง กลายเป็นพรมสำหรับการตกแต่งคัพเค้ก สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างปราณีต พร้อมแล้ว คุณปู่มีคัพเค้กที่เจ๋งมาก ส่วนเชฟก็มีสายรุ้ง แล้วจะเอาอะไรไปชนะพวกเขาเนี่ย ไอเดียเชฟขอยืมหน่อยนะคะ ขอบคุณ แล้วก็บีบมันใส่กระป๋องโค้กเอาไปอบกันเลย สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเปิดเครื่องนะ หวังว่ามันจะสำเร็จ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ร้อนจัง ดีนะที่มีถุงมือนะ ดูนี่สิ หนูทำคัพเค้กรสโค้กด้วย ตอนนี้ก็มาตกแต่งด้วยวิปครีม และเยลลี่โค้กที่หนูชอบ แต่อันเดียวไม่พอ แบบนี้ดูสนุกกว่าเยอะ อ๋อกลิ่นหอมจังเลย คิดว่าไงคะ มันดูไม่ค่อยเท่าไหร่เราพร้อมแล้วเด็กน้อย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ คัพเค้กสีรุ้ง ส่วนโค้กหนูก็ชอบ โอ้โห อันนี้ดูไม่ธรรมดาและน่าสนใจมาก ละสายตาไม่ได้เลย แต่ครีมไม่กลิ่นเหม็นนะเด็ดออกไปดีกว่า โอ้ยยังได้ลูกตาอยู่ข้างใน เจ๋งอะแต่รวมๆก็ไม่เท่าไหร่
Okay. Cool.
โค้กดูน่ากินจังเลย ต้องลอง เยลลี่แสนอร่อย ครีมก็หวานด้วย แต่คัพเค้กกินไหนล่ะ หนูกินพร้อมกระป๋องไม่ได้นะ
Oh no!
นี่เป็นสายรุ้งที่สวยงามมาก เชฟทำได้ดีที่สุดเลย หนูจะกินคัพเค้กก้อนเมฆก่อน สวยจังเลย และครีมก็อร่อยด้วย ว้าว ข้างในคัพเค้กมีสีรุ้งเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่หนูต้องการจริงๆ เชฟคือพระเจ้าผู้สร้าง สุดยอดไปเลย หนูลองคัพเค้ก2ชิ้น วิเศษเหมือนกัน โอ๊ยหนูอิ่มมากแต่ว่าหยุดไม่ได้แล้ว เพราะมันอร่อยมากจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆด้วย คิดว่าจุกไปแล้ว โอ้ยล้ม คุณปู่เรามีจานใหม่แล้ว ปู่ไม่ได้นอน หนูต้องการโกโก้ ได้เลย ตามที่เธอต้องการน้องสาว ปู่พร้อมแล้ว ลุยเลยเพื่อนๆ เอ้ย ไม่เอานะปู่แค่ล้อเล่น ที่คีบนี้ช่วยหยิบเม็ดโกโก้ขึ้นมาได้ แต่ค่อยๆนะ จะได้ไม่หล่น เอ๊ะใส่ลงไปแล้ว มันเริ่มจากขวดนี้กัน เทลงไปในหลอด อย่าให้น้อยให้มากเกินไป โอ้ ปู่กับลืมไม้ขีดไปเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้เราจะต้มน้ำกัน เอ้ย เจ็บจังเลย ปู่โอเคไหมคะ ไม่เป็นไรมากเด็กน้อย ปู่เคยถูกเผามามากกว่า1ครั้งแล้ว แต่โกโก้กำลังไปอย่างถูกต้อง คิดว่าอย่างไงล่ะ โอ้มันยุ่งยากเกินไปค่ะ โกโก้จึงทำง่ายมาก สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ความแม่นยำแต่เป็นความสวยงามนะ จุ่มแก้วลงไปในน้ำเชื่อมก็ตามด้วย sprinkle วิเศษ โกโก้จะขาดนูเทลล่าได้ยังไงกัน หนูชอบรสสตรอเบอรี่มากๆ เออนี่มาอร่อยสุดๆ น้องสาวต้องชอบมันแน่นอน
Cool.
เทลงไปในแก้ว สมบูรณ์แบบ และก็ตามด้วยวิปครีม นั่นมันไม่หวานไปเหรอ ยังไม่หมดค่ะ ต้องมีมัชเมลโล่ด้วย มันทั้งหวานแล้วก็นุ่มนิ่ม เหมาะสำหรับโกโก้เจ๋งๆแบบนี้ น่ารักจังเลย ทุกคนยังไม่เคยเห็นโกโก้จากเชฟนะ มัฟฟินหอมมาก ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ ตัดตรงกลางออก มันไม่จำเป็น กินได้เลย หนูจัดการเองเชฟ สุดยอด เก่งมากหลานปู่ ทุกคนเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเชฟทุกคนมีน้ำผึ้งในมือเสมอ เทลงไปในมัฟฟิน แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันจะทำให้จานของฉันดูว้าวมาก โอ้ช็อกโกแลตนูเทลล่า ปู่จะไปไหนอะ ปู่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน อะไรอะเจ๋งมากค่ะคุณปู่ฮะแล้วไงต่อคะเชฟ เฮ้ยช่างเถอะ ยังมีพอสำหรับเค้กของฉัน แล้วมัชเมลโล่ด้วยก็ไม่เลว สิ่งเดียวที่ขาดหายไปก็คือ ที่จัดสำหรับถ้วยช็อกโกแลต ฉันใช้อมยิ้มแทนนะ มันสวยมาก มันสะกดจิตได้ด้วย เป็นไงล่ะไอเดียของฉัน สุดยอดเลยค่ะเชฟ น้องสาวกินได้แล้ว โอ้ว้าวเครื่องดื่มสุดพิเศษแต่ไม่มอลหนูจะเริ่มจากโกโก้ เป็นโกโก้ที่หวานเหมือนกินนูเทลล่าเลยลองวิปครีมด้วย โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆ มันเจ๋งมาก หนูมีความสุขจัง สุดยอดไปเลย อร่อยจริงๆ และโกโก้นี้ดูแปลกตาจัง แม้แต่ขวดด้วย งั้นใส่ลงไปแล้วก็มาลองกัน โอ้ยมันเข้มแล้วก็ขมมาก น่าขยะแขยงอ่ะ ไม่มีนมด้วย ไม่อร่อยสักนิด ยังมีความหวังที่โกโก้ของเชฟน่ารักจังเลย วิเศษมากที่จับเป็นอมยิ้ม ไม่เหมือนใคร
Okay.
โอ้ไม่เลวนะ เอาล่ะผู้ชนะก็คือ พี่สาว โอ้เย่ขอบคุณนะน้องสาวพี่ดีใจมาก มาการีนามาการีนามาการีนา ล่ามาการีนา หนูอยากกินไอศครีม ทุกคนดูทางนี้ค่ะ อะไรนะโอ้โทษทีเด็กน้อย เราจะตั้งใจดู โอ้เย่ทำไอศครีมให้หนูกินหน่อยนะคะ สบายมาก ได้อยู่แล้ว ง่ายมาก หนูใช้สกิทเทิลส์มันมีสีสันสดใส และก็น่าจะพอแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาจัดเรียงตามสีกัน สีเขียว สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีโปรดของหนู หนูมีแท่งไอติมยูนิคอร์นสุดเจ๋งด้วยนะ ดูสิ ต่อไปใส่สกิทเทิลลงไปในแม่พิมพ์ มีขนมที่แก้มของเธอด้วย ฮะตลกจัง ต้องกิน โอ้สไปร์มีประโยชน์สำหรับไอศครีมของหนูด้วย เทลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็เสียบแท่งลงไปเลย
Amen.
น่ารักจัง เหลือแค่แช่แข็งแล้วในตู้เย็นขนาดเล็กของหนู
What?
ปู่จะทำอะไรดีนะ รู้แล้วนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจมักมีไอเดียเจ๋งๆอยู่เสมอ ทุกคนต้องทึ่งเมื่อเห็นไอศครีมสีดำ สุดยอด เจ๋งมาก ตอนนี้แหละปู่จะทำให้เธอหัวเราะ ฮะเจ๋งมากค่ะตลกจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หลอดแล้ว
Okay.
แต่ถุงมีประโยชน์อยู่เทของเหลวใส่ลงไปเลย หลานสาวปู่ขอใช้ตัวอย่างของเธอได้ไหม
Okay.
แน่นอนไอศครีมสีเหลืองของหนูพร้อมแล้วมีที่ว่างให้ปู่ด้วย ว้าวสวยจังเลย ขอบคุณค่ะ ได้เวลาตรวจสอบถุงของปู่แล้วปู่คิดว่ามันแข็งแล้วล่ะ ออกมาได้ ไอศครีมสีดำใส่ลงไปในภาชนะ และปู่จะเพิ่มลูกกวาดเนิร์สด้วย มันดูโดดเด่นในพื้นหลังสีดำสนิท เจ๋ง นั่นเรียกว่าไอศครีมเหรอคะ การทำของหวานที่สมบูรณ์แบบต้องใช้นมคุณภาพสูงเท่านั้น ฉันจำสัดส่วนได้ขึ้นใจแน่ ไม่จำเป็นต้องวัดตัวสักนิด ต่อไปก็ใส่น้ำตาล สิ่งสำคัญคือต้องมีสมาธิตลอดเวลา เอาไปสิสาวน้อย เชฟจะทำงานแล้ว ลองดู รสชาติกำลังดี จากนั้นเทนมใส่ถุง เชฟมีอุปกรณ์ติดตัวอยู่เสมอเลย ฉันคิดว่าโคนนี้เหมาะสมมาก แต่ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นสีทองด้วยเหรียญ จากนั้นมาตรวจสอบกัน บีบลงไปในโคนได้ โรยด้วยทองคำสวยงามมาก และเหรียญเป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ของฉัน ต้องอย่างนี้สิ เราพร้อมแล้วน้องสาว เริ่มจากอันไหนดีนะ มานับกัน ไอศครีมสีทอง สวยจังเลย หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนกันนะ ต้องลองดู มันเป็นของจริงกินไม่ได้ ยังดีที่มีไอศครีมอยู่ ฮะชิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนูไม่ชอบไอศครีมอันนี้เลย ต่อไปมาลองสีรุ้งจากพี่สาว ไม่อยากจะเชื่อ มันเจ๋งมาก เจ๋งอ่ะ จริงปะขอบคุณนะ ใช่แล้ว สุดยอดไปเลย มีที่จับเป็นยูนิคอร์นด้วยหนูชอบ โอ้โห สุดยอด ไอศครีมสีดำกับลูกกวาดนี่มันอัจฉริยะชัดๆ โอ้ยเปรี้ยวจัง ช้อนอยู่ไหนนะ เราไม่ไหวที่จะลองไอศครีมสีดำเนี่ย มันดูไม่ธรรมดาเลย แต่ขมจัง แย่มาก หนูไม่อยากกินแล้ว ผู้ชนะก็คือ พี่สาว โอ้โหขอบคุณนะ ยินดีด้วยมาเต้นฉลองกันเถอะ